มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ผมน่าจะพร้อมแล้วล่ะครับ ของพวกนี้มันอะไรนะ เออเออมันเป็นของโครงการวิจัยของผมเองนั่นแหละครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์ในการวิจัยที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ เอาพวกมันไปด้วยสิ แล้วนายก็จำเป็นต้องพกสิ่งนี้ติดตัวเอาไว้ด้วยนะ ฮะ แต่ว่านี่มัน นายรู้หรือเปล่าว่าภารกิจของนายคืออะไร ติดต่อกับฐานทัพแบบเดิมใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็ให้การสนับสนุนด้านเทคนิคแก่ทีมของพวกคุณครับ ภารกิจของนายไม่มีแบบนั้น ไรเนี่ย ฉันดูไร้สาระไปเลยฮะ แม้แต่หน้าที่ภารกิจของตัวเองก็ยังไม่รู้เลย ไม่กล้าถามเขาไปตรงๆ ป้องกันตัวเองฮะนายรู้ใช่ไหมว่า แค่เพียงวินาทีเดียวก็ไม่มีใครสามารถช่วยนายได้ ความแข็งแกร่งที่ทำให้ฉันอุ่นใจแบบนี้ ฉันอยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้ตลอดไปเลยจริงๆ หัวหน้าหน่วย พวกเราจะไปกันแล้วนะครับ อ๋อ เปล่านะ เอ๋นี่ฉันมีอาการแบบนั้นอีกแล้วเหรออ้าคงจะไม่สำคัญอะไรแล้วล่ะ มีแต่ภาพลวงตาที่เกี่ยวกับไฮเบอร์ตันมากเกินไปในหัวนะ ไม่เจอกันนานเลยนะมือใหม่ โย่ นี่ คุณพลาดหรือว่าตกข่าวอะไรไปหรือเปล่าครับ เซียวหยาน่ะไม่ใช่มือใหม่อีกต่อไปแล้วนะ อ๋อ งั้นเหรอจ๊ะ <laughs> ออกเดินทาง มา มันนั่นขโมยซีนของฉันไปอีกแล้ว เน่ฉันสามารถช่วยนายถือได้นะ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ของนายมันหนักจนเกินไปนะ ผมสามารถรับผิดชอบอุปกรณ์ของตัวเองได้ครับ พันโท นั่นเป็นสัญญาณของการปฏิเสธนะ มายา นายจะร่วมเดินทางไปกับพวกเราด้วยไหม มา ฉันมาที่นี่ก็เพื่อเจอนายเลยนะ น้องชาย ฟังนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นายแค่ต้องเชื่อใจในตัวคนคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเขา พันเอกเบอร์ตันยังไงล่ะฮะ ไม่ว่าเขาจะให้คำแนะนำอะไรกับนาย ไม่ว่าคำแนะนำนั้นมันจะไม่สมเหตุสมผล หรือว่านายอาจจะคิดว่าทำตามคำสั่งของเขาไม่ได้ แต่นายก็ควรที่จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ ผมเข้าใจแล้วล่ะครับ ก้าวไปข้างหน้าซะ แล้วก็อย่าลืมมาดื่มเบียร์กันด้วยนะ ในตอนที่นายกลับมานะ ลิฟ พวกเราจะไปไหนกันเหรอครับ เซียวหยาน นายจำได้หรือเปล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่นายส่งรายงานการวิเคราะห์ข้อมูลในระดับที่หนึ่งมานะจ๊ะ รายงานนั้นมันพาพวกเราไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งจำได้ครับ รายงานระดับที่หนึ่งตัวนั้น ข้อมูลเหมือนกับว่าเป็นการจงใจดัดแปลงพันธุกรรม ผมคิดว่ารายงานนั้นถูกละเลยครับพลโทอาเวลแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์กลาง ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับรายงานนี้มากนะจ๊ะ และส่งกองกำลังไปดำเนินการสอบสวน ในที่สุดพวกเขาก็พบถ้ำแห่งนี้ ซึ่งเป็นฐานทัพการเพาะปลูกอย่างลับๆของพวกไทป์นะจ๊ะ และสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำลายฐานนั่นซะ และสืบค้นข้อมูลการวิจัยทั้งหมดมาจ้ะ เฮ้ย ดูเหมือนว่าตอนนี้ งานนี้จะอันตรายกว่าที่ฉันจินตนาการเอาไว้มากเลยฮะ เรื่องราวกำลังเจ้มจน โปรดติดตามตอนต่อไป ไม่ใช่อะไรนะทุกคนที่เจ๊อัพเรื่องนี้ช้าเพราะว่าเหรียญเจ๊หมดแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นตอนที่เจ๊ใช้เหรียญนะทุกคน ภาพมันก็จะคมชัดประมาณนี้ล่ะ หาคนใจดีเปย์ค่าเหรียญเจ๊หน่อยค่ะ ใครอยากให้เจ๊ทำเรื่องนี้ต่อไปก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นทุกคน ถ้าเจ๊มีเหรียญเพิ่มแล้ว เจ๊ก็จะรีบมาสานต่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย